หากคุณเจอพระแบบนี้ในบ้าน ให้รู้ไว้เลยว่าคุณโชคดีมีเงินหลักสิบล้านแล้ว พระองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ที่มีสภาพสมบูรณ์มากๆ วรรณะผิวพรรณเป็นเนื้อขาวหนึบแกร่งแก่ปูน สิ่งที่เริ่มต้นดูควรดูพิมพ์พระและการตัดของขอบเส้นบังคับพิมพ์ เพราะส่วนมากสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ จะมีขอบเส้นบังคับพิมพ์ที่คล้ายๆกัน อาจจะเลือนลางบ้างจากการที่นำเนื้อพระกดพระลงไปที่แม่พิมพ์แล้วเนื้อมีความเปียก จากการผสมมวลสารเหลว ไม่หมาดทำให้เกิดรอยเนินตอนแกะพระออกจากแม่พิมพ์ ทำให้พระที่กดได้อาจจะไม่ชัดเจนนักแต่ก็มีเค้าโครงของเส้นบังคับพิมพ์พอจะดูได้ ขอบข้างขององค์พระจะค่อนข้างตัดเรียบร้อยเนื้อแน่น ซึ่งเกิดจากการกดแม่พิมพ์ค่อนข้างตั้งใจทำให้มีการกดอัดมวลสารอย่างดีแสดงถึงตอนผู้ที่ทำมีความละเอียด ในการสร้างหากบางองค์มีรอยแยกขอบข้างที่เกิดจากการตัดจะมีการยุบตัวแยกเป็นริ้วๆ หัวเข่ากับฐานชั้นที่สาม หากมองดูในแนวราบจะเห็นได้ว่าหัวเข่า